นี่เป็นผอหน่วยการผอคลองใช่ไหม
พอกองท่อนะครับพอกองท่อนะ
ทางวังท่อเราอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ตลาดห้วยขวางตรงถนนประชาสงเคราะห์ครับท่านครับ
ครับเมื่อกี้ที่แบบสิบเจ็ดเซนตรงนี้
ใช่ครับที่ยี่สิบเซนเจ็ดสิบ
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะน้ำแห้งแล้ว
ครับก็ใกล้ปกติแล้วครับ
ก็ลงนิด ใกล้ปกติก็ไม่มีท่วมขังนะครับ
ครับ
ก็ดีขึ้นนะมีขังนิดหน่อย ตามทางเข้าซอยนิดหน่อยนะครับมันก็ลงได้เร็วนะ ครับก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นจากที่เรามีผู้ต้องขังมาช่วยลอกด้วย
ห้าจุดหนึ่งอะไรนะครับ
อาจารย์วิษณุ
ตอนนี้ก็ฝนก็ซาเบาลงแล้วฮะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้สักสิบนาทีอะตรงนี้สิบเจ็ดเซน
เมื่อกี้หนักมาก น้ำที่ส้มเจ็ดเซนครับ
คือฝนมันแช่อยู่นี่เยอะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีไป ก็ยังมีฝนตกอยู่นะ
จะไปดูที่ลาดพร้าวครับที่อิมพีเรียล
อิมพีเรียลบอกหนัก
มีรายงานครับว่าน้ำท่วมต่ออยู่
พาไปเดินดูฝั่งนู้นไหม พี่รออะไรเนี่ย รอข้อมูลอะไรอยู่
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้นท่วมเนี่ยที่เห็นท่วมป่ะตรงแอปเปิล
ตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ว่าไปก็ไปประชาสุข
เดี๋ยวประชาชน
ก็ดีนะพวกสำนักระบายน้ำก็ลงเต็มที่ครับ เมื่อกี้ก็เห็นเจ้าที่เก็บขยะในคลองกันอยู่นะ ก็แห้งเร็วนะส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก ที่เรามามีนักโทษไม่ใช่ผู้ต้องขังมาลอกไหม น้ำท่วมไหมจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลงลงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะลงเร็ว
ลงดีขึ้นไหม
เร็วเลยค่ะ
น้ำลงเร็วเลยใช่ไหม
เร็วเลยค่ะ
เมื่อกี้ท่วมไหม
ท่วมค่ะ
แล้วลงแล้ว
ลงแล้วเรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลงเร็วขึ้นนะขอบคุณนะทุกคนโอ้ดีนะครับ
ค่ะ
หอมทุเรียนอะไรนะ
จ้ะ
โอ้โห
ทานนะคะ
นี่ทุเรียนอะไรเนี่ยอ่ะพวกเราดู
ก้านยาวแล้วก็ชะนี
โอ้โหหอมมากเลยหมอนทอง
แล้วก็หมอนทองค่ะ ค่ะ
อะไรแพงสุดเนี่ย
ก้านยาวค่ะ
ก้านยาวเหรอครับโอ้โหหอมสวัสดีทุกคน
จ้า ค่ะ
น้ำท่วมบ้านไหมจ๊ะ ดีขึ้นไหม น้ำท่วมไหม
ว่าถามว่าแต่ก็ลงแล้ว
ลงแล้วนะโอเค โอเคเขามาลอกท่อใช่ไหมดีไหมนะผู้ต้องขังลอกท่อดีไหม
ดีค่ะดี
ดีนะโอเค
แล้วลงเร็วเลยค่ะ
อ่า มาอุดหนุนทุเรียนนะหอมหอม
จ้าจ้า
หิวข้าวเลยไป อ่า โตหน่อย วันนี้ใส่ท็อปบูทมาเกอร์นะ ใส่รองเท้าบูทมาแต่ว่ามันยังไม่ได้ใช้ ก็ดีฮะตรงนี้เป็นจุดที่เที่ยวท่วมหนักนะ ก็คงมีปัญหาหลายระบบก็ยังมีท่วมขังอยู่บ้างเลนหนึ่งนะครับ นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้หนักมากก็ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็เป็นที่เรามาลอกท่อกันไปนะ
ประมาณแค่สามร้อยเมตรจากร้อยสิบสองตรงเขาครับ
พอได้นะรถก็ไม่ได้ติดขัดมากอาจารย์ไม่รู้เดินไปก่อน ไป โอเค ห้วยขวางนี่ก็ปราบเซียนนะฮะเพราะว่ามีจุดที่ต่ำ อาท่านพออธิบายหน่อยมา
ครับผมครับ
ตรงนี้เป็นปัญหายังไงนะ
ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังอยู่บ่อยนะครับเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากเนี่ยมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับแล้วก็เนื่องจากมี
อ่า
ปัญหาที่ข้อที่ท่านผู้ว่าได้ประสานงานกับกรมราชทัณฑ์ในการขุดลอกไปแล้วนะครับก็ทำให้สภาพดีขึ้น
ราชทัณฑ์นะ โอเค ดีขึ้นนะ
ครับ
โอเคนี่ก็ยังมีถังนี่หน่อยนะอย่างเงี้ยอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยเลนนี้ เป็นแอ่งมั้ย
อย่างนี้ส่วนใหญ่เป็นเป็นช่องรับน้ำอาจจะคับแคบนะฮะต้องปรับปรุงต่อไปครับ
โอเค คือเหมือนอาจจะต้องทะลุมีอะไรมาอุดตรงไอ้ตรงตัวระบายน้ำนะ อ่าดีขึ้นนะครับขอบคุณมากเลย แล้วคลองอยู่ไหนเนี่ย
เอ่อความลงเลยไปแล้วเดี๋ยวต้องเดินเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไป ครับขอ
ก็ลงได้เร็วดีนะฮะก็โอเค มาเราลงมาให้กำลังใจเจ้าที่ในพื้นที่นะ
ห้าศูนย์หนึ่งระบายน้ำห้าครับ
ทุกคนก็ standby เต็มที่ครับวิทยุวอกันโอ้โห
ครับรับน้ำห้าครับครับแจ้งเราน้ำหนึ่งนะครับเจ้าที่สองห้าศูนย์หนึ่งกำลังเข้าตรวจสอบผลประกันใดจะแจ้งให้ท่านทราบแล้วครับแจ้งมาแล้วครับ
ขอโทษทีนะผม
เจ้าที่กำลังวันที่ห้า ยัง
อ่าพวกเราก็รอรถเมล์กันอยู่นะ รถเมล์ก็อาจจะขาดตอนกันหน่อยครับ อันนี้ก็เดินเข้าไปสู่ตลาดห้วยขวางนะ ใครมีตรงไหนนะห้วยขวางบอกมาด้วยนะครับจะได้ไปดูกันนะ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็ไหลลงได้ดีนะ
สบายดีอยู่ครับเดี๋ยว
นะไหลลงน้ำได้ดีอยู่นะ ก็ไปได้เดี๋ยวแป๊บนึงเขาหมด
ครับ
ท่วมอยู่หนึ่งเลนอันนี้อยู่ไหนเนี่ย
ผมมาจากเขตดินแดงครับ
เรียบร้อยไหม
ก็มีแค่ถนนประชาสุขครับ ตรงปั๊มปตท
สำนักระบายน้ำเหรอเนี่ย
อ่าอยู่เขตดินแดงครับ
อ๋อแล้วไง
ระบายน้ำเขต
ระวังรถนะ
พอดีมาตรวจดู
ตรงจุด
จอด
ตรงจุดไหนเป็นจุด
ประชาสุขยังท่วมไหม
อ่าตรงไอ้ปตทครับ มันจะมีไปถึง
ยังยังยังท่วมอยู่ไหมครับตรงฝั่งเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ
อ่าจนถึงสี่ห้าเลยครับ
อ่ะเดินไปดูดิอ่ะโอเค
แต่ไกลอยู่ครับ
ไม่เป็นไรเดินได้
อาจารย์สวัสดีอาจารย์สวัสดีครับ
อยู่ไหนเนี่ยฮะ
ได้ป่ะผมอยู่ไปหลับไงอาจารย์
อ๋อโอเคสบายดีนะ
เมื่อกี้น้ำ ขึ้นมาบนนี้เลยอาจารย์ผมยังเก็บภาพไม่อยู่เลยลงเร็วลงเร็วมาก
เอาแต่ลงลงเร็วลงเร็วไหม
ลงเร็วมากครับพี่เนี่ยเขาเก็บขยะเนี่ยพนักงานเขาบอกยังไม่ได้แต่งตัวอะไรเลย
ครับ เก็บไม่ทันนะ
โอเค
ได้ได้ครับ
สุดยอดเลยอาจารย์
ช่วยกันนะ
อาจารย์เหนื่อยเลยนะครับ
แต่ระวังหน่อยนะอีกเลนหนึ่งโอเคนะดีใจนะแต่น้อยเรามาฟังไอ้ หลักฐานว่าลงเร็วขึ้นนะก็นิดหน่อยก็ยังดีนะเพราะพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกว่าเรานะ ตอนนี้เป็นจุดที่สาหัสนะห้วยขวาง จุดต่ำแล้วก็เป็นจุดติดกับตลาดนะครับ ดีขึ้นนะเราลงมาก็ให้เห็นว่าเออเป็นกำลังใจนะ ให้กับคนทำงานแล้วก็เห็นปัญหาหน้างานนะครับ
ครับผมตอนนี้เครื่องพักที่ต่อเนื่องอยู่แต่น้ำเส้นมาร้อยสิบสองนี่มันออกมาการปากซอยก็ไหลช้าหน่อยนะครับผม
อ่าเดินมาที่ตลาดนะสวัสดีจ้า เป็นไงบ้างมีอะไรไหม
สู้ๆนะคะ
น้ำท่วมไหม
ในปากซอยท่วมค่ะ
ลงยังดีขึ้นไหม
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้จ้าโอเค
สู้ๆนะคะ
โอเคก็ท่วมนิดหน่อยนะแต่ลงลงแล้วใช่ไหมตอนนี้
ลงเร็วไหมพี่
ลงแล้วค่ะ
ลงพอได้นะ
เดี๋ยวนะคะ
เมื่อกี้ตกหนักไหมครับ
ตกหนักเลยค่ะมืดมัวหมดเลย
แล้ว โอเค อามาเลย ขอบคุณนะครับไป
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรให้ปรับปรุงไหม
มีเยอะแยะเลยค่ะ
เช่นเช่นอะไรบ้าง
ที่บ้านก็ห้องน้ำรั่วค่ะ
อ้าวไม่ใช่ดิของเราดิเอาขายไหมพี่
ไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายถ่ายด้วยเดี๋ยวถ่ายให้เร็วๆ
อาถ่ายด้วยกันมา
เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้เออ
ระวังนะ โอเค
เปียกน้ำด้วยแฉะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากค่ะชอบจังเลยแบบว่าไฟไฟไหม้ก็ถึงน้ำท่วมก็ถึงอ่ะ
อ่า standard มาไงเนี่ย
ตามไลฟ์มาค่ะอาจารย์
โอ้ไม่มีอะไรหรอกเออพอดีอยู่ใกล้ก็เลยมาดูหน่อย
หนูก็จะกลับเหมือนกันค่ะสู้ๆนะคะ
โอเคครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะไป สวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ยเออ โอเคนะ ระวังสวัสดีจ้า รถติดหน่อยนะ ไม่ท่วมละเดี๋ยวลงละน้ำ โอเคครับ
ตามตามไลฟ์อาจารย์มาค่ะ
ไปไปเดินด้วยกันรองเท้าไม่มีเหรอเนี่ย
กำลังจะกลับบ้าน
เป็นไงบ้างเนี่ยโอ้นี่พนักงานเก็บขยะนี่ครับขอบคุณมากนะ อันนี้แหละคือตัวสำคัญที่ไปอุดตามท่อนะทำให้น้ำระบายลงไม่ได้ขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณมากนะขอบคุณนะจ๊ะน้องดีมากต้องมาเก็บไอ้ตามท่อพวกนี้ใช่ไหม คือล้วงตามท่อเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะอุด
ขยะอุดตันน้ำระบายไม่ทัน
ใช่ไหมเยอะไหมจ๊ะ โอเคก็พวกเราอย่าทิ้งขยะนะครับช่วยกันดูนะเพราะว่าน้องเก็บเขาเหนื่อย โอเคแต่น้ำลงเร็วใช่ไหมวันนี้ ลงเร็วนะ
เร็วนะ เร็วนะ
โอเคนี่แหละเรามาให้กำลังใจน้องเขาไม่ได้มีอะไรนะ เขาก็เหนื่อยจริงอ่ะขอบคุณมากนะจ๊ะขอบคุณนะ ได้ครับได้ครับมาเลยครับเอาเลยครับไปฝนตกแล้วมา มา โอเคขอบคุณนะไป
ส่วนหนึ่งนี่เพราะว่าขุดลอกไปบ้างแล้วหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ผมว่าน่าจะใช่นะต้องถามท่าน ผู้ในการอ่ะ แต่ก็ใช่แม่ค้าบอกลงเร็วขึ้น
อาจารย์ตรงนู้นน่ะท่วมหนักมากเลยนะ
ไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูไป มันมีบางจุดที่มันต่ำนะ
แสดงว่าผลจากการขุดลอกนี่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวต้องถามคนที่รับผิดชอบอ่ะน่าจะใช่นะ
น่าจะเสร็จอาจารย์น่าจะ
โอเคครับก็
อาจารย์อันนี้คือไลฟ์เองแล้วเหรอคะ
ก็มันไม่รู้จะทำไงอ่ะคนเขาด่าเลยว่าเขาเวียนหัวผมไลฟ์
อาจารย์ต้องปรับให้เป็นแนวนอน
แฟนคลับบอกว่า จะอ้วกเอาเขาบอกงี้ดีกว่าไหมเหรอ
แนวนอนไหม
ถ้าแนวตั้งมันจะแคบอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ปรับไหมคะ
ปรับได้เหรอ
ปรับได้
แต่เราต้อง set set ให้มันเป็นแนวนอนแต่ก่อนขึ้นไลน์อะนะ
ให้หนูลองลอง
เป็นไงบ้างจ๊ะ น้ำท่วมไหมเมื่อกี้ ลงยัง
ลงเร็วไหมป้าลงเร็วไหม เร็วกว่าเดิม
ลงเร็วขึ้นนะเขาก็มาลอกท่อดีขึ้นนะ หลังลอกท่อนะ เอาชัชชาติชวนชิมหน่อยอันนี้อะไรแนะนำหน่อย
ก๋วยจั๊บน้ำข้น
โอ้โหน่ากินมากเลยหอมฉุยเลยเนี่ย โอ้โห ก๋วยจั๊บ น้ำข้นดูน้ำนะขายดีไหมเนี่ยเออ โอเคต้องอย่าทิ้งขยะนะพวกเราอย่าทิ้งขยะนะช่วยกันนะครับไป
ขอสภาพประชาสุขรอบครับ
ว่า ดีขึ้นไหม ตบมือให้หน่อยดิ ขอบคุณหน่อยขอบคุณคนทำงานหน่อยขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณน้องรักษาความสะอาด ดีขึ้นใช่ไหมจ๊ะ ท่วมเร็วลงเร็วขึ้นนะโอเคดีฮะเดี๋ยวพยายามดู ก็ที่ผมว่าไอ้ที่ผู้ต้องขังนะเขาลอกได้ดี โอเคเดี๋ยวดูแลให้นะครับช่วยกันขอบคุณนะอ่าโอเคเนี่ยต้องถามคนจริงๆอ่ะใช่ไหมว่า
หลักสำคัญคือรณรงค์ขอย้ายทิ้งขยะ
สวัสดีครับเรียบร้อย อ่าว่า
เดินไปทางนี้ครับ แล้วเลี้ยวซ้ายไปมันจะมีคลองครับ
เออเออ
มันจะมีบ้าน เขาจะพังแล้วแหละเขาก็ทิ้งเศษไม้เศษอะไรลง เพราะฉะนั้นเวลาที่มันจะตันนะครับ
ไปอุด
มันจะมาผ่านที่คลองตรงนี้ครับ มัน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 จะทะลุคลองนางรอง
โอเคเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดู
ครับ
ได้ขอบคุณมากนะน้อง ขอบคุณนะค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะครับ
ครับ ได้ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเคยเจอกันป่ะเนี่ย
ท่านพอดี
ไม่ต้องไม่ต้อง
อาหลิวเขาอยาก
ไม่ต้องกวักเลยมือเรียกผมดิ
ฮะ
ต้องมาคุยกับผม
อ่าอ่า
ผมมาดูงานไม่ใช่ผมไปเออ โอ้โห กับข้าวครับดูข้าวกันนะโอ้โห น้ำท่วมเป็นไงจ๊ะ
ลดแล้วค่ะเพราะว่า
ลดแล้วนะ สู้ๆนะขอบคุณครับอาหลิว
เห็นใจอย่างนี้ทุกวันไม่นะต้องต้องวางไอ้
โอเคโอเค
ไอ้จูเลยกันหนู
ได้ได้ฝากไว้ฝากไว้ขอบคุณนะ
แล้วก็หนังสือให้นะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะโอเค
ถือหนังสือให้หน่อยหนังสือให้หน่อย
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ที่ตรงนี้
อ๋อ โอเคได้ครับขอบคุณนะครับ
ใครมาถือไป
เอาฝากไปก่อนดิฝากก่อนเดี๋ยวมาเอา
ฮะ
ฝากไปก่อนเดี๋ยวเอา
อ๋อแล้วเอานะ
ฝากไปก่อนเดี๋ยวมาเอา
โอเค
ขอบคุณนะครับไป
สวัสดีค่ะหนูตามมาหนึ่งถึงที่พักทีวีซีแล้ว
เออจริงดิ
ขอถ่ายรูปกับอาจารย์หน่อย
ได้ได้
ขอโทษค่ะถ่ายให้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอโทษทีนะที่เย็น
ขอโทษทีนะคะ
เรียบร้อยไหม
การระบายน้ำนะคะที่ตลาด
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะไป
การทุกฝานะคะ ขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้ครับ
พี่ถ่ายให้หน่อยค่ะในกล้องเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำท่วมเป็นไงบ้าง
ท่วมดี
ท่วมดีลงเร็วไหม
ยังไม่ลงเร็วค่ะ
ตรงไหนไหนจ้าบ้านอยู่ไหน
อ่าอินทรา
ทางซ้ายครับไปไปดูหน่อย ขอบคุณนะหลิว ครับผม อืมสวัสดีครับ
อยากแนะนำหน่อยครับไอ
อ่าแนะนำมา
ไอตรงทางเข้ามหอนค้าครับ
เออ
อ่ามันเป็นแอ่งกระทะมันท่วมอยู่ครับตอนนี้
โอเคไปท่วมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูให้
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะเอามองครับก็คือเลี้ยวซ้ายไปนะห้วยขวาง เฮ้ยรองเท้าบูทคู่นี้มันดีมากเลยว่ะ
เดินสบายนะ
ไม่ใช่น้ำมันเข้าหมดแล้ว
เอาเหรอ อ๋อ
มันรั่วเออ เอ้ท่านหัวหน้านี่เป็นหัวหน้าคลองเลยนะ
ผอกองระบายน้ำนะ
อ๋อผอกองท่อ
ต้องตรงไปครับตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ เอาระวัง ถ่ายเปล่า วินไม่ใส่หมวกเนี่ยฮะ
ขอถ่ายรูปกัน
เอาเลยครับเอาเลยครับค่อยๆไปนะ น้ำท่วมไหนบ้างวินพี่วิน น้ำท่วมตรงไหนบ้างครับ
อยู่หน้าปากซอยยี่สิบสามนะครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่นะ โอเค โอเค ค่อยๆไป สวัสดีพี่เป็นไงบ้าง
เยี่ยมเลยนะไม่มี
อยู่เลยว่า
ดีขึ้นไหม
ดี
ดีขึ้นนะ
ไม่งั้นโอ้โห
ดีขึ้นใช่ไหม
กทมมาเด็กนี่ยืนดูตามท่อบอกว่า
โอเค
ขยะตามท่อน้ำไม่ไหล
อ่า ตอนนี้ดีขึ้นนะ
เดินมาพอดีเลย
โอเคครับช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันมา
ถ่ายรูปหน่อยครับ
อ่าเรามาฟังประจักษ์พยานนะจะได้รู้ว่าเราทำมาถูกทางเปล่าไม่มีอะไร ถ้าอยู่ในห้องก็ไม่รู้หรอกว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล
หนูยังบอกหูเดี๋ยวท่านมาแน่เลยยังพูดกับพ่อ
แต่ก็ต้องมีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงขึ้นเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูครับ
ค่ะ
โอเคนะ
เรื่องน้ำขอบคุณค่ะ
ได้ครับมามา ระวังอย่าไประวังถนนนะรถนะโอเคไปกันนะไปครับไป ได้ไหมครับได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาถ่ายไง
พ่อถ่ายไม่เป็นเดี๋ยวเซลฟี่ก็ได้ค่ะ
เซลฟี่เอาง่ายดีป่ะ
ค่ะพ่อถ่ายไม่เป็นหนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร เอ้าขอบคุณมากเลยโอ้ใครถือเลยเนี่ย
กวาดไม่ไปไหนทุกที
เดี๋ยว
ทุกทีท่อน้ำจะตันหมดมีกวาดไม่ไปไหน
อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะมาเอาระวังรถนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไป รีบเดินก่อนเดี๋ยวขวางเขา สวัสดีจ้าเขาค่อยไปนะ
ว่ามาลอกท่อไว้น้ำไม่ท่วมเลย
ดีเลยไหม
ดีมากเลยครับ
ลอกท่อแล้วน้ำไม่ท่วมนะโอเค เย้ แค่นี้เราก็ชื่นใจแล้ว
น้ำระบายดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
แค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วนะเอออย่างน้อยก็มาถูกทางแต่ก็ยังไม่ดีทั้งหมดหรอกก็ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงเหมือนกัน เดินข้างบนดีไหมเนี่ย ดีนะมาฟังชาวบ้านเขาก็อย่างน้อย feedback
กำลังมุ่งหน้าไปคุณหอการค้าที่มีคนบอกว่าน้ำท่วมใช่ไหม
ครับอืมใช่ โอ้ยหมูกระทะน่ากินไว้ เอ๊ะไม่เห็นได้ของกินนะเนี่ย
ไม่ขวางของเยอะค่ะ
ใช่ไหม โอเคนะ ก็เมื่อกี้ก็เห็นพนักงานกวาดถนนมาช่วยเก็บไอ้ขยะพวกเราก็อย่าทิ้งนะขยะถุงพลาสติกแผ่นเดียวก็อาจจะทำให้น้ำท่วมได้นะไม่ปิดตรงไอ้ทางระบายน้ำ สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปเลยครับ
ได้ครับอยู่แถวไหนเนี่ยฮะ
อยู่ดินแดงครับ
เรียบร้อยไหม
ครับพี่พี่ถ่ายถ่ายให้หน่อยครับ
มาดิจ้ามามาถ่ายด้วยกันมาเป็นไงบ้างอยู่ อยู่เขตไหน
เขตดินแดงพื้นที่หนูค่ะ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยค่ะ
ทำอะไรวันนี้ พนักงานกวาดเหรอเนี่ย เหนื่อยไหม เก็บขยะได้เยอะไหม ดู
ไม่เยอะเท่าไหร่
โอเคอ่ะมาช่วยกันนะอ่ะดูพนักงานกวาดมา
หนูขอถ่ายรูปค่ะ
ได้จ้ะถ่ายเลยจ้ะอ่ะนี่ เพื่อนร่วมงานเรานะสองคนที่มาช่วยดูนะ วันนี้ทำอะไรดูขยะเหรอจ๊ะ
ค่ะดูขยะตรงปากท่อค่ะ
เออเยอะไหม
ก็ไม่เยอะค่ะ
อันนี้น้องที่ดูขยะตามปากท่อนะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้กลับบ้านต้องมาดูกันนะก็คือต้องกวาดไม่งั้นพอขยะแล้วน้ำมาไหลไม่ลงท่อ นะถุงพลาสติกใบเดียวก็แย่เลยนะปิด ขอบคุณนะถ่ายกันจ้ะมา
ยังค่ะ
เอาไข่หน่อยนุเอาเชิญครับพี่ ตอนลองไปดูเป็นช่างภาพแล้วตอนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ามาถ่ายให้ถ่ายให้หน่อยนุถ่าย ขอบคุณนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ โอเค ตอนนี้ไม่มีแอดมาก็วุ่นวายนิดหน่อย ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะ ขอบคุณเหนื่อยไหมจ๊ะ จ้าว่าไง
ไม่ไม่ได้คุยเรื่องน้ำท่วมได้ไหมคะ จะบอกเรื่องรถรถรับส่งผู้ป่วยติดเตียงของกทม
โอเคจ้ะ
อยากให้ผู้ว่าเพิ่มอ่ะ
ตอนนี้น้อยไปใช่ไหม
มีสิบคันเอง
โอเคจ้ะเดี๋ยวดูให้
คิวไม่ค่อยได้
ได้ครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับรถรถผู้ป่วยติดเตียงเคที น้อยไป โอเค ขอบคุณนะจ๊ะเป็นไงบ้าง ถ่ายเลยจ้ะไป
ถ่ายรูปด้วยค่ะ
มาด้วยกันเหรอจ๊ะเนี่ยอืม โอเคเดี๋ยวจะลุยไปหอการค้านะพวกเรา ขอบคุณเรียบร้อยไหมจ๊ะดีขึ้นไหม
ดีแต่ก่อนถ้าข้างในเนี่ยเดินไม่ได้เลย
อ๋อตอนนี้ดีขึ้นโอเค
ดีขึ้น
ช่วยกันนะจะพยายามทำให้ต่อเนื่องแต่ผมว่าคนที่เข้ามาลอกท่อก็ดีนะ
ดีดีมากเลย
โอเคครับช่วยกันนะเรามาฟังอย่างนี้แล้วชื่นใจชื่นใจแทนน้องๆแทนคนทำงาน โอเคครับขอบคุณจากมาฟังพวกเราอะว่าดีขึ้นแย่ลงยังไง ครับขอบคุณนะช่วยกันแนะนำขอบคุณนะครับ ไป
เข้าหอการค้าเลย
ไปสวัสดีครับแล้วแต่แล้วครับแล้วแต่พี่เลย สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีนะครับทุกคนรอรถเมล์เหรอ ขาดช่วงไหม สวัสดีครับพี่ไปไหนครับเนี่ย
อินทมระยี่สิบ
ออกก็ไม่ไกลนะโอเคสวัสดีครับพี่วิน โอเคสถานการณ์ก็ไม่ค่อยโหดร้ายตรงนี้นะ ตรงไหนโหดร้ายครับพี่ เดี๋ยวจะลอง
ตรงนี้จะมี
อันนี้เป็นรองผอสำนักใช่ไหม
สำนัก
ระบายน้ำนะครับก็รับผิดชอบโดยตรงนะ สวัสดีครับยาย
จะมีนะรายงานน้ำท่วมขังอยู่ฮะ
โอ้ดูขอดูกับข้าวนะ โอ้ร้าน แวะไม่ใช่หิวข้าวนะแต่ว่าพอดีผ่านก็เลยถ่ายด้วยกัน ร้านอะไรเนี่ย ที่สุดของปากใต้ อยู่ตรงทางเข้าหอการค้านะครับ เป็นไงบ้างลูกค้าเยอะไหม อันนี้ลูกค้ามาซื้อ อันนี้ขายอะไรจ้าหอยทอดอ่าโอเค
อาจารย์บูธนี่คือเตรียมไว้ที่ออฟฟิศเลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่บูธรั่ว สุดท้ายแล้วไม่มีประโยชน์เลยเพราะเนี่ยน้ำเต็มรองเท้าบูธแล้ว สนุกไหม ดีนะ อืม แต่ก็ยังประมาทไม่ได้หรอก สวัสดีครับทุกคน ทำอะไรกันเนี่ยพวกเรา อยู่แถวนี้จะรอรถเมล์เหรอ รออะไร
ถ่ายรูปด้วย
อ๋อขายดีอย่างเนี้ยโอ้สวัสดีครับขายดีจ้ามา
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
โอเคได้จ้ะ อ่ามาถ่ายเลยจ้ะ ผลไม้ร้านนี้ดังมากเหรอเนี่ย ทำไมคนรอเยอะจัง โอเคครับมาถ่ายจ้ะขอบคุณนะ ครับผม อ่าเจอพี่ดีง่ายดี ขอบคุณนะเป็นไงพวกเรา ขยะเยอะไหม เมื่อกี้ถ่ายรูปกันยัง อ๋อถอดเสื้อฝนแล้ว อ่า สวัสดีจ้าอยู่แถวไหน
อยู่ประชาสงเคราะห์สี่เจ็ดค่ะ
โอเค พวกเราต้องอย่าทิ้งขยะนะครับช่วยกันดูนะขอบคุณนะ
สวัสดีครับพอดีเดี๋ยวผมเนี่ยเขามาทำท่อเนี่ยแล้วก็เขาเก็บกลัวมันมีรถแต่ผมกลัวว่าสามล้อเขาออกกลัวมันจะหล่นไปอ่ะ
อ๋อมันวางไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวดูฝาท่อหน่อยกลัว แต่เขามาลอกดีใช่ไหม
มาลอกครับเรียบร้อยครับ
โอเคโอเค ได้ครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับผู้ว่า
ได้บ้านอยู่อย่างนี้ป่ะเนี่ย
อยู่ในร้านนี้ครับ
น้ำท่วมดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะครับ
ดีขึ้นเยอะนะโอเคขอบคุณมากเลย ตอนนี้เรามาฟัง ประจักษ์พยานของจริงนะว่าดีขึ้นหรือเปล่าเขาอยากจะรู้กันนะว่าที่ทำแล้วมันดีขึ้นไหมมาถูกทาง
เพราะปกติท่วมก็หนักอยู่ก็คือแต่ท่วมแต่
ปกติท่วมหนักอยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้ดีขึ้นลงเร็วขึ้นนะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณนะทุกคนไปต่อ ได้จะถ่ายด้วยกันไหม มามาโอเคครับขอบคุณนะ ได้ได้ลูกกล้องกันนะ กล้องอยู่ไหนอะ ถ่ายดิกล้องมาอ่ะ ฝากเอาฝากเขาถ่ายไป ไปเดี๋ยวเดินต่อเดี๋ยวรถติดนะ โรงเรียนอะไรเนี่ย
สามเสนครับ
โอเค มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อกำลังกลับบ้านครับ
โอเค ขอบคุณนะครับถ่ายไหมจ๊ะมา ไปเลยเดี๋ยวได้ขยับแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเป็นไงบ้างพวกเรา ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ช่วยกันนะ เดี๋ยวกันดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อนุญาต ว่าค่ะ
แป๊บนึง อ่ะ
ขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีขอบคุณนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวขยับแล้วไปเดี๋ยวไปดูที่ท่วมหนักหน่อย ตรงไหนท่วมหนักเนี่ยพวกเรา โอ้เรามีเพื่อนร่วมงานมาเยอะเลยวันนี้
ขออนุญาตค่ะ
ได้ครับไป อย่าให้รถติดนะ
หนูกำลังคิดถึงอยู่
คิดถึงเรื่องอะไร
คิดถึงคิดถึงตอนฝนตกค่ะ
จริงดิน้ำไม่ท่วมนะ โอ้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว สวัสดีครับ แค่นี้เราก็หายเหนื่อยแล้วนะ
หายเหนื่อยแล้วค่ะเมื่อกี้หนูเห็นอยู่หนูไม่ได้โทรศัพท์มาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะทุกคนนะ
เชิญเลยค่ะหัวหน้า
ไปเดี๋ยวเราขยับขยับขอบคุณนะช่วยกันนะดูขยะดีนะพวกเรา โอเคครับเออ โอเคนะครับอ้าวขอโทษทีได้จ้ะขอโทษนะ ต้องไหนต้องไหนพี่เพิ่งมา
ต้องมีค่ะ
โอเค ไปได้จ้ะได้จ้ะ เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวรถติด
ขออนุญาตค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมา
ขออนุญาตค่ะ
เดี๋ยวเดินไปนู้นนะ อ่าขอบคุณนะจ๊ะป้าเดินอ่าถ่ายไปลูก
ต้องเดินไป
หนักไหมหนักหนักเมื่อกี้ดู หกสิบมิล ครับ ได้จ้ะไป สวัสดีจ้ะไป โอเคสวัสดีขอบคุณนะจ๊ะน้อง จะโดนรถชนตายก็ที่ห้วยขวางเนี่ยเอา เดี๋ยวเราจะข้ามเดินไปไหนเนี่ยยี่สี่ฮะ
เดินไปทางอินธรรมระครับ
ตบทสวัสดีครับทุกคนน้ำท่วมไหมข้างหน้า
ไม่ไม่ท่วม
ไม่ท่วมแล้วนะ ในซอยท่วมนะ โอเค ได้ครับเดี๋ยวดูดีๆเอาระวังหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวเราข้ามนะ โทษทีแล้วไม่มีทางม้าลาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค เป็นไงบ้าง น้ำท่วมไหมจ๊ะแม่ น้ำท่วมไหม
ทางนี้ไม่ได้ท่วมค่ะ
โอเคดีไหมสวัสดีจ้าทุกคนไม่ค่อยท่วมนะ อันนี้คือโรงรับจำนำเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะทางนี้ค่ะ
อ๋อแล้วก็รับของหลุดที่นี่เออดีเว้ย บ๊ายบายขอบคุณนะจ๊ะ เสื้อสวยทุกคนลงที่สีม่วงเหรอเนี่ย เออสวยจ้ะขอบคุณนะจ๊ะ Hi how are you
ขอขอสมัครได้ไหม
ได้เลยค่ะต้องมาถ่ายได้เลยค่ะ ใส่ใส่แมส
อ่ะถ่ายด้วยกันไหม
มามา ออกมาถ่ายนี่ออกมาถ่ายหนู
เขาไม่อยากใส่รองเท้ามาเอามา ตรงนี้ได้ไหมเอามาถ่ายให้หน่อย โทษทีนะ
ร้านสีพิชุพันธ์
อ๋อ สวัสดีครับเอาตกลงถ่ายมันจะได้ไหม
หนึ่ง
เอาถ่ายให้ ไปเดี๋ยวรถติดไปเลย
ใส่แมสขอด้วยขอด้วย
รถติดนะขอบคุณนะครับ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับช่วยกันนะ
ที่บ้านค่ะที่บ้าน
ช่วยกันนะครับมาช่วยกันนะ ขอบคุณนะครับน้ำไม่ท่วมนะ
ไม่ท่วม
โอเค
ทำบ้านใหม่
ตีโอสูงเลยนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ดูหม้อแปลงเหรอคะ
ฮะ
ดูหม้อแปลงเหรอคะ
ไม่ใช่มาดูไอ้น้ำท่วมหม้อแปลงไม่ต้องกลัวมั้งเขาไล่เช็คอยู่
นี่ค่ะหม้อแปลงเนี่ย
อ๋อนี่ไงหม้อแปลง เคยแต่สายไฟไม่เยอะเท่าไหร่พอได้
โอ้ยบางทีปั้ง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 
ครับผม โอเค ครับผม
ผมครับ
โอเค โอเคครับ
ขอจับมือหน่อยนะคะ
ขอบคุณนะครับมา
ขอติดซ้ำได้ไหมคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ น้องขอถ่ายด้วย
ได้แต่ไปเดียวนะไปเดียว กล้องไหนเนี่ย
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
โอเคกล้องเราอยู่ไหนจ๊ะ
ขอจุ่มมือนะครับ
อ่าเดี๋ยวหนึ่ง โอเคครับขอบคุณนะครับไป ว่าไง นักบาสเดี๋ยวนี้
ขอใหม่ได้ไหมครับ
ได้ได้เอา ไปไหนกันมาเนี่ยแม่ โอเคครับป่ะ
ครับลูกครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวครับอาจารย์
โอเค
อาจารย์กำลังใจให้อาจารย์
ขอบคุณนะครับด้วยกัน ขอบคุณนะครับ คิดถึงแอดมินหมูเนี่ยขอบคุณนะครับไป ไป โอเคน้องมามามา ไปเกียรติครับอยู่ไหนนี่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในซอยธรรมะสิบสี่ค่ะ
ท่วมไหมน้ำท่วมไหม
เดินออกมาค่ะเกตไลฟ์อยู่เลยค่ะ
ท่วมไหม
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ท่วมค่ะ
ดีขึ้นนะ
หน้าปากซอยท่วมนะคะสี่สิบสี่
อ๋อครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ มาเลยจ้ะ ขอบคุณคุณแม่ถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวไปเดียวเดี๋ยวถ่ายคุณแม่ก่อน ได้จ้ะ
ตีมาอยู่ข้างหลังสิลูกพอดีเมื่อกี้มันย้อนแสงค่ะ
อันนี้ก็ย้อนแสงนะเนี่ยหันใหม่หันใหม่หันใหม่ อ่าดีขึ้น ขอบคุณนะครับ ตามมา โอเค ไป เอาเอาถ่ายเลยจ้ะขอบคุณนะมาจ้ะ โอเคขอบคุณนะครับไป ระวังรถนะลูก เดี๋ยวให้ลูกมาก่อน
ถ่ายกับลุงเลยลูก
ได้ครับมาลูกมาโอ้ยจอใจ น่ารักจังลูก คุณพ่อคุณแม่มาโอเค ได้ครับไป โอเคครับขอบคุณนะ จ้าจ้า
ตรงเลยนะเนี่ยเห็นท่านออกอยู่
เรียบร้อยไหม น้ำท่วมเป็นไงบ้าง โอเคครับขอบคุณนะครับป้า เอาเลยจ้าป้า ขอบคุณช่วยกันดูนะกล้องอยู่ไหนเนี่ย กล้องไหน
กล้องอันนี้ค่ะ ท่านท่านเปิดหน้าด้วยท่านไม่กลัวนะ
ได้ได้
รักท่านที่สุดเลย
ขออนุญาตค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปแล้ว
ได้
ได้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 เอาเลยเอา
ท่านไม่ว่านะคะ
ไม่เป็นไรครับได้ครับได้ครับเอาเลยครับ
ใจประชาชน
รักที่สุดเลยค่ะ
โอเคครับได้ครับขอบคุณครับ โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับมา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป รับรับพระหกสี่นะ ท่วมท่วมนานใช่ไหม โอเคเดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวดูให้ได้ได้ได้ ครับผมครับผมครับผม โอเคครับได้เอาลาดพร้าวหกสี่ไอ้นุ ครับผม
หน้าหอการค้าด้วยท่าน
ไป
ในซอยหอการค้าตรงเนี้ยมันยังไม่ลดเลย
โอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกันได้ครับขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ
ไม่สวย
โอเค เดี๋ยวไปแล้วไป
เดี๋ยวสวยแล้วใช่ไหม
โอเค ไป ขอบคุณนะครับไปแล้วไป โอเคไปต่อ เขาบอกลาดพร้าวหกสี่เยอะเดี๋ยวไปดู โอเคไป
จานขอก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับไปครับ โอเคครับ
ขอบคุณ
โอเคครับ
จานเข้าทางไหนคะเนี่ยจะเข้า
ไม่รู้เดี๋ยวคงหยุดแล้วล่ะเดี๋ยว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 ไม่รู้แล้วแต่ทางนี้ก็พาไป โอเคผมว่าเดี๋ยวหยุดไลฟ์กันดีก่อนเพราะว่าคนเยอะแล้วผมก็เวียนหัวนิดหน่อยก็เดี๋ยวไปดูต่อนะครับเดี๋ยวคงไปถึงลาดพร้าวด้วยอะไรด้วยนะเดี๋ยวไปรายงานข่าวพวกเราอีกทีนึงงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีทุกคนนะ โอเคครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะ